Uni Mitsubishi ตัวนี้เป็น Jetstream Multi Pen นะครับ ผมสั่งเจ้าตัวนี้จากแอป Shopee ราคา หกร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็รุ่นนี้ไม่ได้มีแค่สีนี้นะครับ มีสีอื่นด้วย ลิงก์กับราคาผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่ง ถ้าดูรีวิวแล้วรู้สึกว่าอยากจะซื้อใช้งานกันนะครับ สะสมหรือว่าอะไรก็ตามต้องการกันก็ตามลิงก์กันไปได้เลยนะครับ ตามไปเองได้เลยนะครับ ปากกา multi pen เองก็เป็นนวัตกรรมหรือสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงนะครับ โลกของเครื่องเขียนแล้วก็การใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตเยอะอยู่ เพราะว่าเราสามารถจะพกพาปากกาหลายๆสีหลายๆแบบรวมถึงเส้นหลายๆขนาด แล้วก็ดินสอกดเนี่ยไปพร้อมๆกันได้เลยในด้ามเดียวนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบสี่ กรัมเอง ลองนึกภาพดูถ้าเกิดพกปากกาดำแดง น้ำเงิน สามด้ามเลยนะครับ ไปด้วยกัน ไหนจะดินสอกดไหนจะอะไรอีกเนี่ย มันก็น้ำหนักเยอะนะครับ นี่คือทั้งหมดเนี่ยรวมในด้ามเดียวเนี่ย มีปากกาสีให้ใช้ถึง สี่ สีนะครับ ก็คือ red green blue แล้วก็ black นะครับ ดำน้ำเงินแดงเขียว แถมด้วยดินสอกด ศูนย์จุดห้า อีกอันหนึ่งด้วย อยู่ในด้ามเดียวกันเลย แล้วก็มียางลบที่ท้ายด้วยนะครับ ในซีรีส์เจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Jetstream Bamboo Series นะครับ ซึ่งเขาออกมาหลายสีแหละ น่าจะประมาณ หก สีหรือกี่สีผมจำไม่ได้แล้ว ถ้าผมไม่ลืมผมจะ insert รูปภาพแถวๆนี้ หรือตรงไหนสักที่ที่มุมนะครับ ให้พี่ๆได้ดูกันว่า อ๋อ เขามีสีอื่นให้เลือกด้วยนะครับ จริงๆผมอยากได้สี Latte Green นะ แต่ว่าบังเอิญว่ามันหมดสต็อก แต่สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะ ผมชอบเหมือนกัน ก็เลยสั่งมานะครับ สีนี้ชื่อสี Oregano Green นะครับ มันจะมี mark ตรงนี้เห็นไหมครับ Oregano Green เห็นเนาะ ก็เป็นสีเขียว Oregano นะครับ โดยวัสดุที่ใช้ผลิตด้าม grip ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ section ตรงนี้จะเป็นไม้จริงนะครับ แล้วก็ชื่อรุ่นนี้คือ Jetstream Bamboo Bamboo ก็แปลว่าไม้ไผ่นะครับ ซึ่งก็ใช้ไม้ไผ่จริงๆผลิตเลย แต่ละด้ามจะไม่มีความซ้ำกันเลยนะครับ บางด้ามก็จะเกลี้ยงกว่านี้ ไม่มีรอยตรงนี้ บางด้ามก็จะสีเข้มหรือว่ามีลวดลายเสี้ยนต่างกันไป เขาใช้ไม้ไผ่จริงๆเลยนะครับในการผลิตกริปตรงนี้นะครับ ส่วนหัวเป็นโลหะนะครับ ซึ่งทำมาเป็นทรง bullet ก็คือเหมือนทรงกระสุนนะนะรีๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นโลหะที่ทำสีเงินพ่นทรายมานะครับ ตรงนี้จะเห็นว่ามีบ่าที่เหลี่ยมนะครับสำหรับใครที่ใช้งานการจับดินสอหรือปากกาที่ชิดกับบริเวณปลายเยอะอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายมือเท่าไหร่ เพราะว่าปลายเขาจะมีลักษณะเป็นบ่าแบบนี้ลงไปนะครับทำให้จับแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับสะดุดสะดุดนิดๆนะครับ แต่ถ้าใครที่จับถัดขึ้นมาอีกเนี่ยก็โอเคอยู่ ส่วนของด้ามที่เป็นกริปนะครับที่เป็นส่วนไม้ไผ่เนี่ยมันจะมีความป่องตรงกลางนิดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงปลายก็รีดลงนิดหน่อย แล้วก็เป็นไม้ไผ่ที่มีเกรนละเอียด กลิ่นนี่คือกลิ่นไม้ไผ่เลยนะฮะเอามาดมเนี่ยคือใช่เลยนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ก็จะทำมา แบบนี้ คือแม่นยำมากๆนะครับในการผลิตกลึงขึ้นมาแล้วขัดขึ้นมา ส่วนบริเวณท้ายตรงที่เจอกับตัวด้ามสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นโลหะเหมือนกัน ซึ่งเขาทำมาเป็นลักษณะคือโลหะไม้แล้วก็โลหะดักเอาไว้ ไม่ได้เป็นไม้มาเจอกับตัวด้ามนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราขันแน่นเกินเนี่ย แรงกดที่เกิดจากการขันมันจะไปดันไม้ให้เกิดความเสียหายได้ เขาก็เลยทำเบรกมานะครับ แล้วก็ทั้ง unit นี้เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลย ส่วน pipe หรือว่าท่อนะครับ ที่ผลิตเป็นด้ามหลักเนี่ยตรงนี้นะครับ จะเป็นวัสดุน่าจะเป็นเรซินพลาสติกหรือว่าเป็นพลาสติก เอ บี เอส อะไรแบบนี้ ซึ่งในตัวนี้ไม่มีขอบอะไรเลยนะครับ เรียบหมดเลยนะ จะมีขอบแค่ตรงนี้นิดเดียว นิดเดียวนะ แต่ตรงนี้ไม่มีนะ ไม่มีเส้นอะไร ทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็ท้ายก็จะเป็นท้ายที่มีความรีเรียวไปด้านหลัง คลิปมีสัญลักษณ์ Uni Jetstream นะครับ ซึ่ง Uni Jetstream ก็เป็นผู้ผลิตบริษัทเดียวกับ Mitsubishi Mitsubishi ผลิตรถยนต์ผลิตแอร์อะไรนั่นแหละนะครับ Mitsubishi แต่ว่า Uni ก็คือเป็นชื่อจดทะเบียนนะครับ แผนก Division ที่ทำเครื่องเขียน ปากกาดินสออะไรพวกนี้นะครับ ส่วน Jetstream ก็คือเป็นชื่อเทคโนโลยีชื่อรุ่นนะครับ น่าจะเป็นสไตล์หรือว่าหมึกของเขานะครับ Multi Pen เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเขาเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนการพกพาปากกาดินสอแล้วก็เปลี่ยนการใช้ชีวิตไปเยอะนะ เพราะว่า เราสามารถจะพกพาปากกาหรือว่าดินสอหลายๆด้ามนะครับ อยู่ในด้ามเดียวกันหลายๆสีนะครับ ซึ่ง บริเวณคลิปที่เป็นเหมือนจะเป็นโลหะตรงนี้นะครับ ดันออกมา มันก็จะเป็นดินสอกดนะครับ ก็เวลาจะเลื่อนไส้ออกมาก็เพียงแต่ดันตัวคลิปเนี้ย ลงมา นี่คือล็อกนะครับ ใช้งานก็ล็อกแบบนี้ จะดันไส้ก็เพียงแต่ แค่นี้นะครับ มันก็จะเลื่อนออกมา ก็จะเป็นไส้ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร พร้อมใช้งานนะครับ เก็บไปก็เพียงแต่ดันอย่างนี้ทีหนึ่ง มันก็จะดีดกลับ หรือว่าจะเป็นการเลือกสีใหม่ก็ได้นะครับ ซึ่ง ตรงที่เป็นคลิปตรงนี้ ก็จะเป็นดินสอกดนะครับ แต่ถ้าเลื่อนสีดำตรงนี้ ก็จะเป็นหมึกสีดำ สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็แดง นะครับ ส่วนยางลบนะครับ จะถูกซ่อนอยู่บริเวณท้ายมากๆเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็จะมองแทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ว่ามียางลบ ต้องจับแล้วดึงแบบนี้นะครับ อันนี้ผมตินิดนึงก็คือมันดึงออกยากนะครับ แต่ก็ดีตรงที่ว่ามันก็หลุดยากด้วยนะครับ เป็นแคปปิดแบบนี้ ยางลบก็เป็นยางลบแท้ดินสอเล็กๆนะครับ สั้นๆแค่นี้ใช้งานได้ประมาณหนึ่ง แล้วก็ดินสอเนี่ยไม่ได้เติมทางท้ายเหมือนดินสอกดทั่วไปนะครับ ต้องเติมทางด้านหน้า การ service ก็คือหมุนตรงนี้นะครับ ออกมา เราจะเจอกับไส้ปากกาแล้วก็ดินสอกดอยู่ข้างใน ส่วนหัว section ที่ผมแจ้งไว้ตะกี้ว่าเป็นโลหะ ก็คือเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ เขาก็ทำมาเป็นทั้งชิ้น น้ำหนักก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม้เขาก็ทำการบล็อกงานผลิตเนี่ยขอบทั้งหมดเลยคือดีมากๆนะครับ ด้านหน้าด้วย ส่วนไส้นะครับก็จะเป็นไส้ของ Uni เองนะครับ เป็นไส้รุ่น เอส เอ็กซ์ อาร์ แปดสิบ ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า คือ ศูนย์จุดห้า แปดสิบ น่าจะเป็นความยาวของหลอดนะครับ แล้วก็ผลิตในญี่ปุ่นเป็นหมึกสีต่างๆเลยนะ ดำน้ำเงินเขียวแล้วก็แดงตามสีเลยนะครับ ก็เป็นหมึกน่าจะเป็นโรลเลอร์บอลหรือไม่ก็เป็นเจลหมึกเจลไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็สามารถจะใช้หมึกยี่ห้ออื่นหรือว่ายี่ห้อเดียวกัน แต่เป็นรุ่นที่มีขนาดใกล้เคียงกันได้ ส่วนการเปลี่ยนก็คือเพียงแต่จับไส้นะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนสีแดงก็จับแล้วดึงออกตรงๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วนำไส้อื่น ที่มีขายแยกเนี่ยมาเสียบเข้าไปนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นอื่นก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงจะมีรูไว้เสียบข้างในแบบนี้นะครับ ก็เล็งให้ตรงรูแล้วก็ดันตัวไส้กลับเข้าไปในตำแหน่งกดลงไปแค่นี้ ส่วนการเปลี่ยนไส้ดินสอกดนะครับ ก็คือทำได้ด้วยการจับบริเวณไส้ดินสอนี่แหละนะครับ แล้วดึงตัวหลอดออกมานะครับ มันจะเป็น หลอดครอบนะครับ จะเห็นว่ามีไส้ดินสอมาหนึ่ง แล้วก็จะมีสำรองข้างในอีกหนึ่งนะครับ เป็นท่อฟิกซ์มานะครับ เราก็ ใส่ไส้เข้าไป แนะนำให้ใส่ไม่เกินสามอันนะครับผม สองอันก็ได้หนึ่งอันก็ได้ แล้วก็ดันกลับเข้าไปแค่นี้นะครับ ส่วนการเลื่อนก็เวลาเราเลื่อนไส้ไส้ก็จะขยับขึ้นมาแทนที่ เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้มี ความซับซ้อนอะไรมากมาย ใส่กลับเข้าไปก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเขียนดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อยากจะรู้ว่าเออเวลา ใช้เขียนนะครับ ลองดู ลองที่ดินสอกดก่อนแล้วกัน นะครับ กดตรงนี้นะครับ คลิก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  ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร นะครับ Pencil เป็นไส้ ศูนย์จุดห้า น่าจะเป็น เอช บี นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ ถัดมาอีกเป็นสีดำ black ก็ถือว่าแห้งเร็วนะครับ เส้น ศูนย์จุดห้า เหมือนกัน ถัดมาก็เป็น blue แล้วก็ red อ่ะ green ก่อนนะครับ และ red โอเคนะ ก็ถือว่าแห้งเร็วนะครับ เป็นหมึกที่ เขียนลื่นประมาณหนึ่งเลยนะครับ ลื่นใช้ได้เลย แล้วก็ ส่วนสำคัญคือ ตัวปากกาเนี่ยผมชอบ section ที่เป็นไม้ไผ่เนี่ยครับ เป็นไม้จริงอ่ะ เวลาจับสัมผัสแล้วมันรู้สึกถึงความ รู้สึกถึงความเป็นธรรมชาติอ่ะ มันไม่ใช่ยาง มันไม่ใช่พลาสติกลื่นๆ ไม่ใช่เหล็กที่เย็นนะครับ จับเรารู้สึก อืม feeling ดี แล้วก็สีของด้ามเนี่ยเขียวกับไม้ไผ่มันก็เข้ากันประมาณหนึ่งด้วยนะครับ คือถ้าชอบมันก็ ลองไปหากันดูแล้วกันว่าเออมีสีอะไรในสต็อกบ้าง ร้านอื่นก็มีนะครับ แต่ร้านที่ผมซื้อมาเขาก็ มีสีนี้อยู่นะ แล้วผมเองก็ อชอบนะครับ สีของมันมากๆ แล้วก็วัสดุที่เป็นไม้มากๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะก็วันนี้ก็มานำเสนอแค่นี้นะครับ เป็น Jetstream สี่ and หนึ่งนะ สี่ and หนึ่ง ศูนย์จุดห้า ball แล้วก็ ศูนย์จุดห้า sharp sharp ก็คือคนญี่ปุ่นเรียกดินสอกดว่า sharp pencil นะครับ หรือว่า noku knock ก็คือเคาะนะครับ ดินสอกดนั่นแหละ ส่วน sharp ก็คือมันคมตลอดเวลา แหลมตลอดเวลาไม่ต้องเหลานะครับ หรือบางทีก็เรียก Mecha Pencil นะครับ ตัวนี้เป็น Mitsubishi Pencil Company Limited สี Oregano Green นะครับ อยากได้สีอื่นแต่ว่าสีนี้มันก็สวย ถ้ามีปัญญาซื้อมีงบซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อสีอื่นมารีวิวอีกนะครับผม สวยงานดีวัสดุดีนะครับหมึกเขียนดีด้วย แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.